คิดถูกใจค่ะ กินไปคราวก่อนนั้น สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กำลังจะไปที่อำนาจกันนะคะ จะไปดู ฝรั่งขี้นกนะคะ แล้วก็จะพาลุงคิดแวะไป
กิน อาหาร ญี่ปุ่น
กินปลาดิบนะคะลุงคิดอยากกินปลา
ปลาดิบ แซลมอน
แซลมอนดอง
แซลมอนดอง
แซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ แล้วก็ร้านนี้เราเคยไปรีวิวไปแล้วนะคะ แต่ว่าพอดีวันนี้เราจะต้องไปดูที่ร้านขายพวกต้นไม้พวก ดอกไม้ด้วยนะคะ ก็เลย ไปแวะกินข้าวด้วยเลยนะคะ กินข้าวเย็นที่นั่นด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวถึงร้านแล้วนะคะ แต่คิดว่าน่าจะกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าลุงคิดกินข้าวเที่ยงมานิดนึงนะคะ คือตอนนี้ก็คือหิวข้าวเย็นมากนะคะ ก็เลยจะกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปดูที่ ร้านที่เขาขายพวกต้นไม้กันนะคะ ร้านนี้ร้านเดียวที่มีฝรั่งขี้นกนะคะ แต่ไม่รู้จะเหลืออยู่หรือเปล่านะคะ ก็ภาวนาขอให้เหลือหน่อยนะคะ เพราะว่าป้าเพชรซี่อยากได้นะคะ ไปปลูกขอบสระด้วย แล้วก็ปลูกที่สวนของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไปถึงร้านยังไง ทั้งร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ร้าน สวน ที่ขายพวกต้นไม้นี่เราค่อย เจอกันอีกทีนึงนะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ ร้านอาหารญี่ปุ่น ส่วนร้านขายต้นไม้ก็อยู่ถัดไปค่ะ คิดบอกขอกินข้าวก่อนนะคะ โอเค ตรงนี้เลย
ไซโค
ก็ ร้านไซโคนะคะ อยู่ตรงข้ามโรงสีนะคะ เกษตรธัญญาเจริญนะคะ ไซโค โอ้นี่ค่ะมีเมนูแนะนำด้วยนะคะ นี่ค่ะ เมนูเขานะคะ ป้าเพชรซี่ขอสั่งอาหารก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ มาแล้วนะคะ เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ อาหาร ของลุงคิดก็คืออูด้งหน้าเนื้อนะคะ ที่สั่งไป แล้วก็นี่ค่ะที่ลุงคิดมาวันนี้นะคะก็คือ แซลมอนดองซีอิ๊วนะคะเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวน้ำจิ้มแล้วก็สาหร่ายนะคะ นี่เป็นเซตของเขาเลยนะคะ เซตนี้ราคาอยู่ที่189 บาทนะคะ ส่วนอูด้งหน้าเนื้อเนี่ยอูด้งร้อนหน้าเนื้อนี่นะคะ รู้สึกจะ89 บาท อันนี้เป็นชาเขียวร้อน refill เติมได้ตลอดนะคะ แก้วละ30 บาทนะคะ แต่เติมได้ตลอดเลย ส่วนของป้าเพชรซี่ยังไม่มาค่ะ อันนี้ก็ เป็นของลุงคิดก่อนนะคะ คิดถูกใจค่ะ กินไปคราวก่อนนั้น ก่อนปีใหม่เนาะเรามา
Huh? I learned last time how to eat that.
ใช่ไหม We come last before Happy New Year,
Yeah.
before we go Swiss ก่อนไปสวิตอ่ะ ใช่ค่ะ เรามากินแล้วเราก็หายไปเลยมาอีกทีปีนี้ปีใหม่เลยหลังปีใหม่เลย
Sauce, yeah.
ใช่ ซอสแล้วก็มี ซอส ซีฟู้ดด้วย คิดถูกใจค่ะ วันนี้อารมณ์ดี
Don't make me come back.
<laughs> อย่าทำให้ฉันกลับไปอารมณ์ไม่ดีเลย ว้าว เดี๋ยวจะลองนะคะ เดี๋ยวจะขอลองแซลมอนลุงคริส นี่ค่ะ
You take salmon down, right?
เขาเอามาให้ <laughs> เป็นกาเลยค่ะ ใช่ จะลองแซลมอนดอง
This wake you up.
ใช่ค่ะ พอดีเมื่อคืน ป้าเพรชชี่กินยาไอ้นั้นนะคะ ก็เลยเหมือนนอนแบบเบลอๆนิดหน่อยนอนแบบไม่ค่อยอิ่มนะคะ แบบ ไม่ใช่ยาแก้แพ้ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ สเต็กหอยนิวซีแลนด์ค่ะ ดูควัน ร้อนๆเลยนะคะ แซลมอนยัง อะไรนะซูชิ ซูชิยังไม่มา
Sushi and the chicken kapa, what's the name?
กับไก่ของคิดยังไม่มา
Karake.
คาราเกะไก่คาราเกะ ที่ต้องกินร้อนๆอาหารเริ่มมาแล้วค่ะ นี่ก็ เดี๋ยวจะลอง แซลมอนดองก่อน
Mm-hmm. It's good.
ข้าวนิดหน่อย ข้าวก็ใส่จานมาน่ารักใช่จริงๆอ่ะชุดนี้ก็ได้นะสำหรับคนกินน้อยนะคะ ชุดแซลมอนดองนี่ก็ โอแล้วนะคะ ข้าวเขาจะเหนียวหน่อยนะคะ ข้าวญี่ปุ่นว้าวนี่ อันนี้ถ้าไม่นัวก็ซีฟู้ดเลย อร่อยไหม
It's good.
คิดบอกชอบ แล้วเป็นยังไงซุปอูด้งร้อนเป็นไง
It's very good soup. The beef is very tasty. It's really
คิดบอกเนื้อเขาอร่อยมาก
okay. Mm-hmm.
เขาแบบเหมือนสั่งมาจากญี่ปุ่นจริงๆเลยค่ะ
Mm-hmm. Big shells.
อือฮึ คิดบอกหอยใหญ่
Mm-hmm.
หอยใหญ่เวอร์ เขาทำอร่อยค่ะ เป็นสเต็กนะคะ ชื่อเขาคือสเต็ก หอย แมลงภู่นิวซีแลนด์ ได้ข่าวว่า นิวซีแลนด์แผ่นดินไหวเหรอ ว้าว นี่ค่ะ หอยสเต็ก ตอนขับรถมา You have something to ask me อ๋อ ซูชิที่เราสั่งเป็นคำไปค่ะ มีหอยเชลล์ ปลาไหลย่าง ท้องปลาแซลมอน ทูน่า แล้วก็ปลาแซลมอนแบบ burn ไฟค่ะ หอยป้าเพรชชี่ก็จะมีทั้ง หอยเชลล์แบบ burn กับไข่ แบบปลานะคะ แล้วก็แบบไม่ได้ burn ว้าว โอเค เอาแซลมอนออก ขยับนิดนึง นี่ วาซาบิไม่ได้ให้มา
อ๋อไม่มี sorry.
ดูนะคะ เขา present ได้แบบว่าน่ากินมากวาซาบิมาแล้ว นี่ค่ะสเต็กบอนซี สเต็กหอยเชลล์ ไก่ของลุงคิดยังไม่มา ไก่คาราเกะ อันนี้ลุงคิดสั่งไป3คำค่ะเขาขายเป็นคำนะคะ อันนี้ทูน่าค่ะ ขายเป็นคำคำ เป็นไง นี่วาซาบิอ่ะน้องเข้ามาให้ตอนนี้ วาซาบิ พยักหน้าก็ จัด
Take already, thank you. Good.
อร่อยใช่ไหม
Cheese
จี๊ดเลย
in the nose.
ก็ใส่เยอะเกินอ่ะ ไม่รู้จะกินอะไรก่อนดีที เนี้ย
This is normal salmon,
Yes อัน
but this is from the belly.
นี้แซลมอนแบบ อุ้ยทำไมเขาเอาแบบ burn มาสองอันเลย มาพร้อมกันเกินก็เลย อันนี้เอา burn มาสองอันเลยนะ อ๋อ burn สองคำถูกต้องแล้ว แซลมอน burn นะคะ ใส่ ไข่ แล้วก็ชีสนะข้างบนเนี่ย
Mm.
ชีส
Cheese. Amazing.
อร่อยเนาะ
Let's make this cheap.
กลิ่นหอม
Good.
อันนี้ หอยเชลล์ burn กับ มันอะไรไม่รู้อะนี่ค่ะ เหมือน มีทั้งไข่กุ้งมีทั้งไข่อะไรไม่รู้สีดำแล้วก็เนี่ย ไม่รู้ว่ามันอะไร คน น้องเขาก็ยุ่งอยู่ค่ะเขามีลูกค้าเยอะค่ะ เขาเรียก จี๊ดนะคริส หายง่วงเลย
I need that.
พอกินอาหารแล้วหายง่วงอุ้ย อันนี้เขาให้แบบว่าให้เนื้ออะไรเยอะมากเลยนะคะ
I need that.
แต่ข้าวน้อย บางที่อ่ะ you remember we go to restaurant อะไร in the city
Yes.
ข้าวปั้นนี่ก็เขากี่เลยโอ้โหใหญ่มาก แต่เนื้อข้างบนน่ะนิดเดียว แต่ที่นี่แบบว่า อุ้ย โอ้ย ข้าวแตกเลย อันนี้หน้าอะไรคะ
อันไหน
นี่ค่ะ
เป็นซอสมันปู
อ๋อมันปูใช่ใช่ค่ะ ไก่คาราเกะเมื่อกี้
Mhm.
อุ้ยอร่อย อันนี้ก็ให้ข้าวแบบ คำเล็กนะคะ มันก็เลยได้ feel กับหน้ามันมากกว่า ไก่คาราเกะ ซอส โอ้ย วาซาบิแท้นี่นะคะเขาบอกมันจะขึ้นจมูกแต่มันจะไม่จี๊ดจนปวดหัวนะคะ อันนี้ปลาไหลย่าง ทำดูข้าวเขาจะไม่ค่อยใหญ่มาก ซุปโอเค
Chicken pop from Yipun. Soup is good.
ลุงคิด what you want to ask me when we driving come to here? You say why I ชอบฝรั่งขี้นก
Yeah, why you like that so much? Better, you like that more than the normal falang?
คิดถามว่า ทำไมถึงชอบ ฝรั่งขี้นกนะคะ คือ มันเคยกินแต่เด็กอะค่ะ เวลาป้าเพรชชี่หิวเนาะตอนนั้นแม่เขาก็นาก็ให้เขาเช่า ก็จะได้ข้าวไม่เยอะ ทีนี้ทั้ง มันแบบมันกินกันหลายคน ทีนี้ข้าวได้ก็แบบ10กว่ากระสอบอย่างเงี้ย มันไม่พอกิน ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยตามรั้วบ้านคนนะคะ ก็จะมีต้นฝรั่งขี้นกลูกมันจะเล็กๆ ข้างในมันจะเป็นสีแดง ไส้ในมันออกแดงๆอมชมพู ซึ่ง มันอร่อยมาก และมันทำให้อิ่มท้อง และมันแบบ มันเปรี้ยวอมหวาน ไม่จืด ลูกมันจะ small why call ฝรั่งขี้นก
Oh,
อร่อยมากใช่
they're so small.
จะไม่ใหญ่แบบ
Oh, good. Oh, I never taste.
You never taste because never see.
Mm.
มันหายาก เพราะว่า ฝรั่งกิมจูมาเนี่ย มันทำให้ลูกมันใหญ่ใช่ไหมคะแบบลูกนึงแบบมันกินแบบสับสับที มันได้เยอะ แต่ถ้าพูดถึงรสชาตินะคะเขาบอกเลยสู้ฝรั่งขี้นกไม่ได้ มีแฟนทางบ้านบอกว่า ฝรั่งแตงโมเนี่ย เขาก็ ไปดัดแปลงจากฝรั่งขี้นกนี่แหละ มีแฟนทางบ้านนะคะ ที่แนะนำป้าเพรชชี่มา ป้าเพรชชี่ก็อาจจะซื้อฝรั่งแตงโมทำไมมันแพงต้นหนึ่งเห็นไหมคะที่เราไปที่ตลาด นัดอะที่เขาบอกว่า ต้นเนี่ย180 150แต่ทำไมกิมจูแค่ต้นละ50 บาทนะคะ เพราะมันอยู่ที่สายพันธุ์ ทีนี้ก็ได้ความรู้ที่แฟนทางบ้านบอกว่า ฝรั่งแตงโมเนี่ย เขาดัดแปลงมาจากฝรั่งขี้นก ทำไมข้างในมันถึงเป็นสีแดงออกชมพู นี่ป้าก็จะซื้อไปปลูกด้วย ก็ได้ความรู้ดีนะคะ แต่ก็อยากจะได้ของแท้ก็คือฝรั่งขี้นกจริงๆ ไปปลูกสัก3-4ต้น หนึ่งคือจะอนุรักษ์ไว้ด้วยสอง เพราะมันเป็นความทรงจำตั้งแต่เด็กที่ทำให้เราอิ่มท้องอะค่ะ แล้วมันอร่อย กินฝรั่งพันธุ์ไหนมาก็ ไม่สามารถสู้ฝรั่งขี้นกได้ป้าเพรชชี่ก็เลย อยากจะได้มาปลูก I remember from when I young.
But why you never see them in the market?
ไม่มี
Why not?
Because people ไม่
They eat themselves.
ไม่ keep ไม่ keep ไม่
<laughs>
them ไม่ keep anymore make มัน die maybe them ก็ cut away away เพราะมันลูก small
No.
แล้ว now them มา make new gene ให้ more big
Oh.
ถึงจะทำให้เหมือนยังไงมันก็ไม่เหมือนของแท้ในความรู้สึกของบาร์บีซีนะคะ ก็เลยจะซื้อไปปลูก ภาวนาขอให้ได้ค่ะวันนี้ ในจานสเต็กหอยนี่นะคะก็จะมีเห็ดย่างแครอทย่างมันฝรั่งย่างแล้วก็ ข้าวโพดย่าง อยู่มาทำ ชีส ไม่ใช่สิอร่อยมากชีสนั่นน่ะ
Fondue cheese.
ชีส น้ำ burn มันเป็นหน้าแซลมอน burn
You want to eat that?
With cheese
You can have the tuna. One tuna for you. Oh, she's falling down. Not easy to eat.
ลุงคิดก็ทำชีสลวกนี่ชีสตรงนี้ด้วยส่วนป้าพิซี่ก็ทำ ข้าวแตก กินเขาบอกว่ากินซูชินี่ห้ามทำข้าวแตกเลย
That's good.
ใช่ไหมอร่อย มันมีชีสไง ขิงดองเขาก็นิ่มๆ แซลมอนดองหมดแล้ว
Mm-hmm.
เอาอีกจานไหมล่ะ
Yeah. Next time order two.
ลูกค้าก็เยอะๆค่ะ สั่งกลับบ้านก็มีเห็นไหม น้องก็ไปส่งที่รถเลยค่ะ